เฮ้ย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  ไอ้เหี้ย กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมกราฟในช่อง Channel Sketcho กันอีกแล้วนะครับตามสัญญาครับวันนี้เราจะมาสร้างจรวดกันซึ่งจรวดที่เราจะมาสร้างวันนี้ครับเราจะใช้น้ำตาลเป็นเชื้อเพลิงนั่นเองครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงไปดูกันคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเอาจริงๆแล้วครับผมมาไปเจอคลิปวิดีโอมาซึ่งก็จะเป็นคลิปวิดีโอของต่างประเทศนะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะว่ามันเป็นคลิปวิดีโอประเภทไหนซึ่งเขาจั่วหัวขึ้นมาค่อนข้างน่าสนใจมากๆครับคือผมก็เพิ่งมาเจออะไรพวกนี้นะก็คือสร้างจรวดจากน้ำตาลอะไรแบบเนี้ยคือผมก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมจนไปเจอคลิปคนไทยบางส่วนครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยรู้ไหมถ้าเกิดเราเอาปุ๋ยสูตร13 0 46ป่ะวะ
ใช่
13 0 46นั่นแหละฮะถ้าเกิดเอาปุ๋ยเนี่ยไปรวมกับน้ำตาลแล้วจุดไฟอ่ะมันจะติดไว้ทุกคนแล้วมันจะกลายเป็นเชื้อเพลิงได้ซึ่งมันจะเป็นสูตรที่เขาเอาไปทำบั้งไฟกันอ่ะไอ้บั้งไฟแถวๆอีสานนะฮะที่จุดขึ้นไปได้อ่ะผมก็เลยเป็นไงเดียวว่าเฮ้ยงั้นเราอยากลองทำจรวดก็เลยไปศึกษาเพิ่มเติมอีกก็เลยเห็นว่าเฮ้ยในต่างประเทศเนี่ยเขามีกิจกรรมแบบนี้กันมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะก็คือเป็นจรวดผลิตเองทำเองอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะมีแต่ละขั้นตอนแตกต่างกันไปและจรวดแต่ละอันเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปในวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาทำจรวดนะครับสักเดือนละครั้งนะก็ปล่อยเป็นเฟสไปเรื่อยๆซึ่งจรวดของ Sketcho ในวันนี้จะมีชื่อว่า Sketcho Horizon Mark 1 นะ <laughs> ซึ่งไอ้ Mark 1 เนี่ยเราจะมาตรวจสอบกันเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อเพลิงนะว่ามันจะไปได้ไกลสักแค่ไหนหรือว่ามันจะจุดติดหรือจะเฟลหรือเปล่าซึ่งผมก็ลองไปศึกษามาบางส่วนแล้วว่ามันจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างวันนี้ก็เลยไปเตรียมมาเป็นที่เรียบร้อยครับโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาร่างภาพคร่าวๆให้เข้าใจกันง่ายๆก่อนนะครับว่าเรากำลังจะทำอะไรกันทีนี้เนี่ยที่เห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ยมันจะเป็นตัวของท่อ PVC นะครับ ก็คือท่อที่เอาไว้ต่อท่อน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะเอามาใช้เป็นเขาเรียกว่า ตัวแท้งหลักนะก็คือมันจะเป็นประมาณนี้ทุกคนสมมุติว่าอันนี้จะเป็น ท่อใช่ไหมอันนี้เป็นท่อ สิ่งที่เราต้องการทำก็คือเราเนี่ยจะต้องอุดฝาข้างบนฮะอุดไอ้ตรงรูข้างบนด้วยปูนปลาสเตอร์ซึ่งปูนปลาสเตอร์เนี่ยก็มีแล้ว นี่คือปูนปลาสเตอร์นะ ใช่เดี๋ยวผสมน้ำแล้วก็อุดไปนะครับแล้วไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยเราก็ต้องอุดเช่นเดียวกันเว้ยเพื่อนๆนะเราก็ต้องอุดด้วยตัวของปูนปลาสเตอร์เหมือนกันทีนี้เนี่ยตรงกลางนี่แหละครับที่เราจะต้องใส่เชื้อเพลิงสมมติตรงนี้เราอุดกันไว้2อันแล้วใช่ไหมตรงกลางนี่แหละจะเป็นเชื้อเพลิงนะครับซึ่งเชื้อเพลิงในวันนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันจะต้องเอาน้ำตาลนะครับก็คือน้ำตาล นะผสมกับ ปุ๋ยโพแทสเซียมครับโพแทสเซียมไนเตรตนะครับหลังจากที่เอามา mix รวมกันแล้วเนี่ยเราก็จะยัดเข้าไปในตรงกลางตรงนี้นะครับหลังจากที่เรายัดเข้าไปในตรงกลางตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการเจาะรูเข้าไปครับเพื่อที่ว่าคือถ้าเกิด มันไม่มีรูหรือไม่มีอากาศอยู่ข้างในตรงนี้ครับตัวของไอ้เจ้า บั้งไฟที่เราทำหรือว่าไอ้เจ้าตัวของจรวดที่เราทำเนี่ยมันจะไม่พุ่งขึ้นข้างบน ก็คือมันจะระเบิดออกคือมันเป็นระเบิดย่อมๆเลยว่าง่ายๆมันอันตรายเลยทุกคนคือถ้าเกิดจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องมีผู้ปกครองคอยดูนะหรือก็คือต้องศึกษามาระดับหนึ่งนะซึ่งเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยคือไอเดียมันคืออย่างนี้ใช่ไหมแต่เดี๋ยวผมไปทำให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงคือเราเจาะรูเข้าไปตรงกลาง ประมาณนั้นตรงนี้แล้วก็อาจจะมีเชือกนะครับมีเชือกมาเราก็จุดไฟ นะจุดไฟเสร็จปุ๊บนี่ก็จะพุ่งออก ทีนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยเรามีตัวทดลองก่อนหนึ่งอันก็คือจะเป็นตัว ท่อแป๊บอันเล็กนะฮะ นะจะเป็นตัวท่อแป๊บอันเล็กอันนี้เดี๋ยวเราจะลองเป็นตัวทดลองก่อนซึ่งถ้าเกิดเราทดลองไอ้เจ้าตัวเนี้ยสำเร็จอ่ะเราก็จะไปลองกับไอ้ตัวใหญ่ นี่ตัวพี่เบิ้มของเรานะฮะก็ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปลองดูกันครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงโอเคครับเพื่อนๆเมื่อกี้ผมก็ได้ไปทำการเลื่อยเจ้าตัวท่อแป๊บ PVC เนี่ยออกมาเป็นระดับที่เราต้องการแล้วนะครับก็คือเป็นขนาดที่เราแบบต้องการแล้วหรือว่าถูกใจแล้วก็จะมีขนาดประมาณนี้ทีนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มทำการผสมสิ่งที่เรียกว่าเชื้อเพลิงแล้วนะครับก็คือทำการเอาน้ำตาลเนี่ยมาผสมกับปุ๋ยโพแทสเซียมไนเตรตนะครับ ซึ่งอัตราส่วนเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 70-30 หรือ 65 65 35 ประมาณนี้ครับอัตราส่วนก็คือ ตัวของโพแทสเซียมไนเตรตเนี่ยจะมีอัตราส่วนเยอะกว่าน้ำตาลนะครับแต่ในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะผสมน้ำตาลอยู่ที่60 กรัมนะครับเอ้ยไม่ใช่สิผมจะผสมน้ำตาลอยู่ที่70 กรัมประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่ตัวของ โพแทสเซียมไนเตรตเข้าไปที่130 กรัมรวมกันเป็น200 กรัมพอดีทีนี้เรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ไปผมเริ่มก่อนเลยโอเคอันนี้ก็เดี๋ยวจะใส่น้ำตาลไปนะฮะลืมบอกไปนะครับน้ำตาลที่เอามาใช้เนี่ยจะต้องเป็นน้ำตาลที่ปั่นแบบละเอียดแล้วนะครับสังเกตดูนะเนี่ยเห็นป่ะผมเอาไปปั่นมาแล้วนะมันจะแบบละเอียดเลยนะครับ พอดีเป๊ะต่อไปก็ ต้องทำการเอาปุ๋ย โพแทสเซียมไนเตรตนะฮะผมจะแยกช้อนกันไปเลยนะเผื่อ มันอันตรายนะฮะเวลามันติดไฟอะไรอย่างงี้เดี๋ยวไปเอาช้อนมาก่อนพอดีเป๊ะ มา ทีนี้เราก็ทำการ เขย่า mix นะครับ mix ผสมเจ้าน้ำตาลกับโพแทสเซียมไนเตรตเข้าด้วยกัน มา ผสมผสมผสม mix ครับ mix and match mix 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 มันจะระเบิดไปไว้ใช่ โอเค ผสมผสม เอาละทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะขั้นแรกเนี่ยเราต้องไปทำการทดลองก่อนว่ามันใช้ได้หรือเปล่าก็คือเอาไปลองจุดระเบิดนั่นเองนะฮะซึ่งขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้าง อันตรายนะฮะค่อนข้างอันตรายเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆเดี๋ยวรอดูโอเคครับเพื่อนๆแต่ก่อนที่เราจะลองเอาไอ้เจ้าตัวเชื้อเพลิงเนี่ยใส่เข้าไปในตัวของท่อแป๊บ PVC เนี่ยเราจะมาลองเทสกันก่อนนะครับว่ามันจะติดไฟหรือเปล่า <laughs> คือขั้นตอนแรกเนี่ยอันนี้เป็นน้ำตาลนะครับน้ำตาลที่ทำการปั่นแล้วส่วนอันนี้เป็นปุ๋ยโพแทสเซียมไนเตรตนะส่วนอันนี้เป็นการ mix กันแล้วเดี๋ยวมาลองดูครับว่าอะไรมันติดไม่ติดคือน้ำตาลเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ติดอยู่แล้วเห็นไหม เนี่ย เห็นปะ เผาไว้น้ำตาลก็ไม่ติดปุ๋ยโพแทสเซียมเนี่ยมันก็ไม่ติดอยู่ละ เห็นปะแต่มันก็ไหม้บ้างนะแต่ทีนี้เราไปดู <laughs> ไอ้อันนั้นไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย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  ใช้ได้ <laughs> ใช้ได้เดี๋ยวทีเนี้ยพร้อมบรรจุละนะเดี๋ยวเราพร้อมบรรจุละโอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ได้ทำการทดลองไอ้เจ้าสิ่งนั้นไปแล้วนะเนี่ยที่อยู่เห็นซากไหม เนี่ยเห็นปะคือเมื่อเรารู้ว่ามันสำเร็จแล้วใช่ไหมทีเนี้ยเราก็จะมา ทำตัวทดลองก่อนว่าตัวอย่างแรกที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมันจะสามารถพุ่งขึ้นไปบนฟ้าได้จริงๆหรือเปล่าโอเคอย่างที่ผมบอกที่ผมวางแผนให้ดูสักครู่เมื่อกี้นะก็คือเราจะต้องเอาปูนปลาสเตอร์ปิดนะครับ ปิดรู2รูนี้นะก็คือปิดเลยเพื่อที่จะได้ไม่ให้อากาศมันเข้าได้ มาเริ่มเราก็จะเริ่มปิดกันด้วยปูนปลาสเตอร์เลย โอเคไม่รู้มันยัดเข้าไปได้เปล่า โอเคพอดียัดได้ เห็นไหมโอเค มา ก็ทำการผสมปูนปลาสเตอร์เลยนะฮะ ซึ่งอัตราส่วนก็เท่าไหร่ก็ มันสามารถคาดกะได้นะมันสามารถกะได้เราทำการป้ายลงไป ป้ายลงไป เนี่ยยัดเข้าไป ปึ๊บปึ๊บ โอเค ไปเดี๋ยวรอปูนแห้งกันโอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ปูนปลาสเตอร์เนี่ยเริ่มแห้งแล้วนะแล้วก็ทำการใส่ตัวของเชื้อเพลิงเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็ทำการใส่เข้าไป ผมว่ามันยังอาจจะยัง mix ได้ไม่อันนี้ว่ะ เดี๋ยวขอเขย่าอีกนิดนึงนะฮะ เขย่าเขย่าเขย่าปิดให้สนิทแล้วก็ได้ละทีนี้เราก็ทำการใส่เข้าไปเลย โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะทำการเจาะรูตรงกลางตามแผนที่เราได้วางกันเอาไว้ซึ่งผมไม่มีสว่านเนาะแต่ผมมีดอกสว่านแต่ผมก็จะค่อยๆเจาะไปก็แล้วกันมันสามารถค่อยๆเจาะได้ นะฮะเนี่ยผมจะค่อยๆเจาะโอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เราทำการรอปูนปลาสเตอร์แห้งเนี่ยผมก็ได้พยายามทำการเจาะรูนะครับเห็นไหมเราปิดไปแล้ว2อันแล้วเมื่อเราทำการเจาะรูเนี่ยเราก็ทำการเอาเชือกใส่เข้าไปอันนี้เป็นตัวทดลองที่ผมทำไว้2ตัวเนาะถ้าเกิดไอ้2ตัวนี้สำเร็จอ่ะเราจะลอง ตัวใหญ่กันอันนี้จะเป็น Sketcho Horizon Mark 1เนี่ยทุกคนดูดิเนี่ย ผมบอกเลย ไม่พังก็หาสักอย่าง <laughs> ลองดูสิไปทุกคน เราไปลองจุดกันดูครับว่าจะเป็นยังไงอะไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ทำการ ติดตั้งตัวทดสอบเบอร์1เอาไว้แล้วนะครับก็ทำการเอาเชือกเนี่ยร้อยลงไปข้างล่างละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะพุ่งขึ้นไปหรือเปล่า เริ่ม นับถอยหลัง 5 4 3 2 1ไปแล้ว อ้าวเฮียชิบหายแล้ว ลมแน่เลยว่ะ ต้องฝั่งนี้
ดับ ขึ้นวะ
ขึ้นมา โอเคครับเพื่อนๆข้อผิดพลาดแรกก็คือ ตัวเชือก ไม่สำเร็จว่ะทุกคนต้องทำใหม่ โอเคแสดงว่าตัวทดลอง1ผิดพลาดนะฮะไป โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่หาวิธีกันมาสักพักใหญ่ๆนะครับว่าจะทำยังไงดีให้มันสามารถจุดเชือกแล้วก็ให้มันติดไฟได้และเป็นตัวชนวนได้อะก็เลยไปเจอวิธีว่าเขาใช้ตัวของ เนี่ยครับตัวของน้ำตาลที่มีเกิดจากการรวมตัวกันของปุ๋ยนะครับปุ๋ย โพแทสเซียมไนเตรตกับน้ำตาลใช่ไหมเอามาปั่นแล้วก็มารวมกันเนี่ยมันก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมซึ่งหลังจากที่ทำสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาใส่น้ำแล้วก็เอาเชือกเนี่ยจุ่มเข้าไป แล้วก็ให้เป็นอย่างนี้แล้วก็รอให้มันแห้ง นะพอมันแห้งเสร็จอะมันก็จะแข็ง พอมันแข็งเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดเมื่อสังเกตดูเห็นไหมมันจะยังมีเม็ดๆติดอยู่ตามเชือก นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการดังนั้นเนี่ยเราต้องรอให้มันแห้งก่อนโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาลองทดลองเป็นรอบที่2ครับอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยผมได้ทำการเอาตัวของ โพแทสเซียมคาร์บอเนตโพแทสเซียมไนเตรตบวกกับ sugar เลยคือน้ำตาลนะครับแล้วก็ไปชุบกับเชือกผสมน้ำรอให้มันแห้งมาดูว่ามันจะจุดติดหรือเปล่าถ้าไม่ติดก็อาจจะต้องหาวิธีอื่น โอเคไปเดี๋ยวไปลองดูว่ามันจะเป็นอย่างไงนะฮะ โอเคจุดติดอยู่
ถ้าปล่อยอ่ะ
เร่งไงเร่งให้
มึงไม่จุดกลางกันเลยล่ะ
เร่งไง
ชนวนยาวเกิน
คือความจริงเอ้ย
ชิบหายแล้ว
ไอ้เฮ้ย ไอ้เหี้ยอยู่ที่ไม่เอาไอ้สัตว์ หันหน้าพุ่งใส่ไอ้เหี้ย อย่างนี้แล้วกันเนี่ย อ้าว
กูบอกแล้วมึงงัด
ไอ้เชือกหลุดไอ้สัตว์ เหี้ย โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นการทดลองครั้งที่3นะครับกับ ตัวทดลองนะเดี๋ยวมารอดูว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครั้งนี้เราไปลองทำชนวนทำอะไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาลองดูกันว่าเป็นไงเดี๋ยวผมอนุญาต ติดตั้งก่อน นะผมอนุญาตติดตั้งแป๊บนึง โอเค ตอนนี้ มาดูกันครับว่า มันจะพุ่งขึ้นไปหรือเปล่า ลองดู3 2 1ชนวนวิ่งปะ เหมือนชนวนมันไม่วิ่งอ่ะ
วิ่งอยู่นะ ดับไปแล้ววะ
เหมือนชนวนมันไม่วิ่งอะเนาะ ทุกคนเมื่อกี้เนี้ยไออันที่ทำไปเมื่อกี้มันเสียเหมือนกับชนวนมันไม่ 100% นะครับเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรเรามีอันสำรองมาดูกันว่าจะจุดติดไหม3 2 1เฮ้ยนี่ดูดี เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เฮียเฟลว่ะเฮ้ย มันไปต่อ เนี่ย โอเคครับทุกคนก็อันนี้แม่งก็ไม่ติดเหมือนเดิมว่ะผมว่าปัญหาตอนนี้มันอยู่ที่ฉนวนตอนจุดนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงจุดไม่ติดก็ เดี๋ยวมาลองอันใหญ่ดูอันใหญ่เนี่ยผมคาดว่าอาจจะไม่ติดแต่ถ้ามันติดก็ดูหยาบหน่อยเพราะมันจะพุ่งไปข้างหน้าตรงนู้นนะฮะไม่รู้ว่าจะติดไหมเดี๋ยวลองดูอะ แต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะติดว่ะ
จุดใหม่
เห็นไหมเนี่ยมันแบบ
เพราะว่าฉนวนมันไม่ได้
ฉนวนมันไม่ดี ต้องไปซื้อฉนวนแบบฉนวนอะ โอเคครับเพื่อนๆก็การทดลองไม่ประสบความสำเร็จว่ะตอนแรกคิดว่ามันน่าจะสำเร็จนะแต่ในส่วนของดินปืนอะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะมันไม่ใช่ดินปืนสิต้องบอกว่าในส่วนของเชื้อเพลิงที่เราทำเนี่ยจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันสำเร็จแล้วก็คือมันไฟลุกแบบอย่างที่เพื่อนๆเห็นแล้วแต่ทีเนี้ยสิ่งที่เป็นปัญหาตามมาที่เราคิดต่อไม่ได้ก็คือฉนวนนะฉนวนที่ใช้ในการจุดไฟเนี่ยความจริงมันควรที่จะต้องเป็นฉนวนที่มันติดไฟได้ดีกว่านี้แต่เนี้ยคือถึงแม้ว่าเราอ่ะจะเอาตัวของเชือกอ่ะไปรวมกับตัวของเชื้อเพลิงแล้วก็ไปแช่น้ำใช่ไหมแล้วมาตากแดดไอ้ติดอะมันติดเพื่อนแต่มันติดไม่ดีขนาดนั้นดังนั้นจำเป็นที่จะต้องซื้อฉนวนจริงๆมาก็คือเป็นฉนวนเอาไว้แบบจุดโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขอปิดประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าซึ่งใน part หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพยายามมาปล่อยให้ได้ซึ่งอย่างที่บอกคือการทดลองอ่ะมันไม่ได้สำเร็จตลอดทุกครั้งนะครับนี่ก็เป็นเรื่องปกตินะก็ให้เพื่อนๆเอาใจช่วยด้วยนะครับหรือไม่ก็ถ้าเกิดใครมีข้อแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยว่าเฮ้ยพี่ลืมทำอันนู้นพี่ลืมทำอันนี้นะครับก็สามารถบอกได้เดี๋ยวผมจะไปปรับปรุงก็แล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปทำจรวด part หน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ